สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยอาลีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมเสน่ห์ในการพูดคุย เจรจาต่อรองนะคะ ให้คนรักคนเอ็นดูนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะ ตัวนี้เป็น luxury นะคะ แต่ราคาจับต้องได้ราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิด บางคนบอกอาริเทียแพงแน่เลยบอกไม่ได้แพง ราคาจับต้องได้นะคุณผู้ชมนะคะ ใช้ดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะก็ทำไม่ได้เยอะนะปลุกเสกครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าของต้องบินมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เอามาให้ท่านเจ้าคุณเนี่ยนะคะทำพิธีให้นะคะว่าเกรงใจท่านเจ้าคุณนี่นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดำทอง ดำทองข้างในเนี่ยนะคะ เนื้อแน่น เนื้อลิฟมันนะคะ เนื้อคุณภาพนะคะนี่เนื้อคุณภาพเลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยผู้ชายผู้หญิงเด็กเด็กทาได้นะคะ เพราะว่าเวลาปากมันแห้งปากมันแตกมันทรมาน มันทำให้เราไม่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดี สารสกัดจากไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวลดการสูญเสียน้ำ shea butter ทำให้มีการฟื้นฟูริมฝีปากที่มันแห้งแตกแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ น้ำมันมะกอกนะคะทำให้ปากที่มันแห้งแตกเนี่ยนะคะ ที่เป็นขุยเนี่ยนะคะ มันฉ่ำขึ้นมาภายในบัดนาวนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของกุหลาบนะคะ ลิปอาริเทียนะคะ ลิปเสริมสิริมงคลวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ1แถม1ในราคาเพียง1ในราคาเพียงขอโทษค่ะ777นะคะ ในราคาเพียง 777 เท่านั้นนะคะ แถมฟรีแผ่นผ้ายันสิริมงคล 1 ใบ เป็นยันอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะ มีเครื่องหมาย infinity อันนี้เก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าตังค์ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ผ้ายันธรรมดา เป็นผ้ายันที่ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย 090-254-5319 090-254-5319 นะคะ คุณจะได้ทั้งตัวลิปและก็ตัว ผ้ายันไปด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าสแกน QR code สั่งซื้อได้เลย ชักช้าสินค้าหมดนะ พี่เต๋าบอกเลยว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมของดีราคาไม่แพงด้วยนะคะ เมื่อวานคนถามกันมาเยอะว่าใครหยิบเงินเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ เราก็บอกว่าพูดไม่ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในบ้านเนี่ยนะคะ จะมีใครเข้าไปได้บ้างเนี่ยมันก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นบ้านเขาไม่ใช่บ้านเรานะคะ แต่ว่ามีคนหนึ่งนะคะ ที่เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมนะคะว่าแม่เจนนี่เนี่ยก็เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังไปถูกโยงนะคะ จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่นะคะได้โพสต์ข้อความหลังนะคะจากที่ทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยหายจะยกให้น้องยูจินนะคะลูกสาวเนี่ยนะคะแล้วก็แบ่งให้ลิลลี่นะคะน้องสาว 10% จากรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก่อนจะแชร์โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็บอกว่าโลกจะโหดร้ายกับเจนไปถึงไหนอ่ะนะคะถึงต้องมาเจอคนแบบนี้กระทำแบบเดิมๆซ้ำๆแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยจะต้องเข้าในบ้านบ่อยถูกต้องไหมแล้วก็ทำแบบเดิมๆซ้ำๆด้วยกันจุ๊บนะคะ ไม่มีวี่แววว่าจะเลิกนิสัยนี้ได้เลยกี่รอบแล้วนะคะบุกมารีดไถตังอันนี้เขาเขียนนะไม่ใช่เราเขียนนะคะบุกมารีดไถตังนะคะถึงเตียงกี่รอบแล้วและก็โพสต์ภาพถุงเงินนะคะปึ้งใหญ่เนี่ยนะคะเขียนข้อความว่า bye bye ตังที่เก็บไว้สำหรับอนาคตลูกสาวรอบนี้ไปอีก5 ล้านบาทนะคะ5 ล้านบาทเยอะนะไม่ต้อง5 ล้านหรอก5 แสนก็เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างพุ่งเป้าไปที่คุณแม่หรือเปล่าหลายคนสงสัยว่าเป็นแม่หรือเปล่าที่เข้านอกออกในบ้านได้เนี่ยนะคะเพราะก่อนหน้านี้เจนนี่ก็เคยนำเงินจากการทำงานเนี่ยไปชดใช้หนี้แทนคุณแม่ไปแล้วกว่า100 รายมาแล้วนะคะ100 รายนะคะไม่ใช่100 ล้านนะคะและหลายคนมองว่าคนที่จะมาเข้ามาในบ้านเดี๋ยวใช้คำว่ารีดไถเลยเพราะว่าแหมมันก็ต้องให้ไหมกับแม่เนาะนะคะถึงเตียงได้ก็ต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดมากๆหรือคนในครอบครัวก็พูดง่ายๆก็ต้องเป็นคนในบ้านเพราะไม่มีใครเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ล่าสุดนะคะล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะคุณแม่นะคะคุณแม่เกดนะคะเคลื่อนไหวใน Facebook แล้วหลังถูกโยงเป็นคนบุกนะคะไปบอกว่าเรื่องของการ โอ้นี่มันแรงเกินไปใช้คำแรงเกินไปนะใช้คำว่าเอาเขาบอกว่าเอาตามที่หลายคนสงสัยแล้วกันนะคะ เจนนี่นะคะถึงเตียงเลยนะคะโพสต์ภาพคู่กับลิลลี่พร้อมเขียนข้อความว่าคืนนี้เจอกันลิลลี่เต็มวงงานคัดเลือกนะคะอำเภอขนอมนะคะโดยไม่มีการตอบโต้ถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะนะคะ คุณแม่ก็มึนไม่ใช่ค่ะคุณแม่ก็เลยแบบว่าไม่ได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะคุณแม่ก็เลยแบบว่า โพสต์ปกติเรื่องงานนะคะเพราะตอนหลังไม่ได้ไปกับพี่สาวน้องไปกับน้องสาวแทนใช่ไหมลัน ไปกับน้องสาวที่ขนอมที่นครศรีธรรมราชนะคะเพราะวงนี้เขาขายทางภาคใต้นะคะ แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าอาทิโดนโจมตีหนักมากจะไม่พูดอะไรบ้างหรือคะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะอันนี้มันก็พูดยากหลันเพราะว่า แม่ลูกจริงไม่จริงไม่รู้หลายคนสงสัยแต่คำว่าแม่ลูกอลันเข้าใจไหมอ่ะ มันเป็นเรื่องในครอบครัว เราเป็นคนนอกเราก็ไม่ต้องไปเสือกนะคะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศแยกวงกับน้องสาวลิลลี่นะคะวันนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า หลังจากนี้เนี่ยลิลลี่แยกวงรับงานเดี่ยวน่าจะเป็นแม่เป็นผู้จัดการเนาะนะคะน้องลิลลี่ก็เต็มวงแบบ เต็มตัวแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยน้องได้ลองฝึกมาได้สักพักแล้วนะคะสำหรับเจนนี่ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วเพราะว่าเขาแยกกันรับงานแล้วนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเขาไม่เรื่องทะเลาะไม่ทะเลาะไม่รู้แต่ว่าถ้าพูดกรณีอย่างนี้ก็แสดงว่าอยากให้น้องเนี่ยได้เจริญเติบโตนะคะให้น้องได้เจริญเติบโตแล้วก็รับงานเองแล้วก็จะได้บริหารเงินเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝากทุกคน support น้องด้วยนะคะปีนี้น้องอายุ 20 แล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะลูกนะถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้นะคะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเจนนี่เชื่อในความสามารถและก็ศักยภาพของน้องว่าน้องทำได้อย่างแน่นอนส่วนใครอยากเจอเจนนี่ก็ยังสามารถติดต่อเจนนี่เต็มวงได้เหมือนเดิมนะคะส่วนงานที่รับไว้ยังไปเหมือนเดิมและเจอกันนะคะ นะคะ เขาก็แยกกันทำมาหากินแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเจนไอลิลลี่เขาก็อายุบรรลุนิติภาวะแล้วทำเองได้แล้วนะคะส่วนผู้จัดการก็น่าจะเป็นคุณแม่เนาะ นะคะส่วนเรื่องของเงินเนี่ยแม่ก็ไม่ตอบนะคะว่าเงินทำไมมันหายไป5 ล้านแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าใครในบ้านหรือเปล่าที่หยิบไปทำให้เงินของน้องยูจินเนี่ยนะคะที่จะต้องใช้ไว้ในอนาคตเนี่ยมันหายไปนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะก็เดากันเองนะคะเวลามึงเม้นอะไรใน Facebook มึงก็ต้องระวังนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาลิเทียนี่อาลิเทียนี่เลยนะคะลิปมันเสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะคะช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของการพูดคุยเสริมในเรื่องของการงานสำเร็จลุร่วงทำให้คนรักคนเอ็นดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับเขาปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวา อันนี้เนี่ยไม่ได้ปลุกเสกเยอะปลุกเสกแค่แบบว่าพอแบบกรุบกริบกะปิน้ำปลาเจ้าของเวลาปลุกเสกทีนึงต้องบินกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะมาดูพิธีการปลุกเสกทั้งหมดแล้วก็ปลุกเสกนานด้วยเช่นเดียวกันนอกจากจะเป็นลิปที่มูเตรูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตัวอารีเทียเนี่ยยังมีสารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าใช้ดีมากเหมาะสำหรับคนทั้งผู้ชายผู้หญิงที่มีปากปัญหาปากแตกปากแห้งนะคะ ปากแห้งปากแตกปากแห้งก็คือเงินทองมันแห้งหายไม่ได้เงินนะอ่ะไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวนะคะลดการสูญเสียน้ำ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกทำให้ปากที่มันแห้งแตกเนี่ยชุ่มฉ่ำขึ้นมามีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้มาพร้อมโปรนะคะ1แถม1ในราคาเพียง 777 เท่านั้นนะคุณผู้ชมแถมฟรีผ้ายันสิริมงคลปลุกเสกโดยนะคะท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคุณผู้ชมนะคะสนใจหยิบโทรศัพท์มาอย่ามัวนั่งลำไยเพราะสินค้าเขาปลุกเสกจำนวนจำกัดนะคะ 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยใครอยากจะได้การเงินการงานดีๆลองทาอาลีเทียลิปเสริมสิริมงคลก่อนค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ